ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัย มุ่งยกระดับการศึกษาด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสังคมเมืองสมัยใหม่
ดอกเตอร์ณัฐวรพล รัศดีวัชรบุญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นประธานเปิดโครงการระดมสมองเพื่อจัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กิจกรรมการระดมสมองครั้งที่หนึ่ง จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมรอยัลริเวอร์ กรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน มีธรรมาภิบาล และนำข้อมูลที่ได้ไปประกอบการจัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัย ปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีผู้บริหารระดับสูงมหาวิทยาลัย หัวหน้าหน่วยงาน หัวหน้าสาขาวิชาร่วมโครงการ และทีมวิทยากร นำโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดำรงวัฒนา มาให้ความรู้และจัดกิจกรรมแบ่งกลุ่มเชิงปฏิบัติการ เพื่อให้ได้ข้อมูล และนำข้อมูลไปประกอบใช้ ในการออกแบบจัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัย ให้มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสังคมเมืองสมัยใหม่ และมหาวิทยาลัยสมบูรณ์แบบในอนาคต นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน
กระทรวงพลังงานเตรียมสำรองน้ำมันดิบเพิ่ม หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน รับมือวิกฤตพลังงาน นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวว่าในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงพลังงานได้เสนอแผนซ้อมฉุกเฉินต่างๆเพื่อเตรียมพร้อมกรณีเกิดการขาดแคลนพลังงานเพราะไม่รู้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนด้านการสำรองพลังงานกระทรวงพลังงานได้ขอความร่วมมือทุกฝ่ายยกระดับการสำรองน้ำมันดิบจากเดิมประมาณ สามสิบ วันเป็นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน ขณะนี้แก๊ส แอล พี จี สำรองไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ซึ่งในส่วนของแก๊ส แอล พี จี ไทยมีโรงแยกอยู่แล้วจึงไม่ค่อยน่ากังวล ส่วนข้อคำถามที่ว่าการขอความร่วมมือกับ หก โรงกลั่นเพื่อนำเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงยังมีความหวังอยู่หรือไม่นั้นนายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่ายังมีความหวังการประชุมคณะรัฐมนตรีให้ความสำคัญเรื่องการประหยัดพลังงานจากการหารือกับภาคเอกชนรายใหญ่ในกลุ่มห้างสรรพสินค้าได้ขอให้ช่วยประหยัดพลังงาน ห้างสรรพสินค้าจะมีการปิดเครื่องปรับอากาศและไฟฟ้าป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ก่อนที่ห้างสรรพสินค้าจะปิดหนึ่งชั่วโมงมั่นใจว่าจะสามารถช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี